ทำไมไม่ชวนเลย คือจริงๆคาโนริหนูเป็นคนป้ายยาพี่มี่นะทุกคน เป็นคนแบบพี่มี่ คือซูชิแฮโลร้านเนี้ยอร่อยมากอ่ะ ต้องไป สรุปแกเข้าแล้วแกออกไม่ได้อีกเลย I love food. I love Japanese food. I love Thai food. I love Korean food. I love Italian food. I am starving. I am yeah ชอบหมด You love all food. Yeah. Filipino food. I've never tried นะ ฮ่องกง What do I want to eat เหรอ ฮ่องกงเหรอ ไม่รู้ว่าฮ่องกงมีอะไรอ่ะ <laughs> Hawaiian food. Have you ever tried Indonesian food? No, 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 no. I hungry now. Don't talk about food. Okay. Next topic นะ Okay, change topic. Okay, everybody talk about <laughs> food. Everybody talk about food. Okay, let's change topic นะ Someone hungry นะ ตีพับจีแหละ ทุ่มกว่าแล้วเคเคไปแล้ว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  คือไม่ไม่ไม่ง้อเลยเหรอ ไม่คิดจะตื้อกันหน่อยเลย ไม่คิดจะตื้อกันหน่อย ไม่คิดจะแบบ เฮ้ยอยู่ก่อน ไม่มีเลยแบบมีแต่หนึ่งทุ่มแล้วลงยังลงยังคือมีอย่างนี้แต่ไม่ไม่ยื้อเลย Yeah, I will play P U B G tonight now with my ทอดแก๊ง If you see our team in the game นะ you can open microphone all นะ and hello หมูทอด I like to play Livik map แล้วก็ Rondo See you.
ภาษาไทยกับอังกฤษ mix and match mix แล้วแต่ยังไม่ match <laughs> See you ปังปัง อย่าบูลลี่นะเนี่ยบูลลี่หนูเหรอ อืม map เล็กอาแรงขึ้นช้า คือจริงๆเล่นทุก map ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่แค่ map นั้นนะคือเล่นทุก map แหละ ไปละไปละ วันนี้เป็นหวัดเปล่าเป็นนิดนึงนะทุกคน รู้สึกว่าแบบ <coughs> มันแค้นคอนิดนึง แค้นคอ บ๊ายบาย เจอกันนะอะบาย คืออยากไปดิสนีย์มาก <coughs> คืออยากไปดิสนีย์ฮ่องกงมาก ตอนแรกจะไปแล้ว แต่แบบ ไม่มีคนอยู่ด้วยไงล่ะ หืม โอเคเมาต่อมามามาอ่ะมากันใหม่ละอ่ะเซตใหม่มาแล้วจ้า สวัสดีจ้า ฮัลโหล ล้อเล่น อีกสิบนาที อ่ะอีกสิบนาทีนะ ต้องชวนหนูคุย เชิญคุยเร็ว รีวิวผมสั้นหน่อย เฮ้ย คือเพิ่งรู้ว่าแบบไอวิวมันแบบผมสั้นแล้วแบบโคตรแฟชั่นอะ โคตรแฟอึ้นอะไรกับแฟอึ้นอะอะไรกับ fashionista มาก คือชีพร้อมที่จะเดินพรมแดง คือลุคนี้คือแม่ซื้อนะคะ ชอบอะไม่มันแบบมันแฟชั่นมากคือแบบ เราจะเจอแต่พี่วิวในลุคที่ผมยาวถึงกลางหลัง แต่อันนี้คือแบบ คือมันไม่ใช่เท่แบบ masculine ไม่ได้เท่แบบชายอะมันเท่แบบเปรี้ยวอะทุกคน เข้าใจปะ มันเท่เปรี้ยวอะ เออ มันเท่แบบเปรี้ยวๆแบบแซ่บๆแบบซ่าๆอธิบายไม่ถูก มันเข็ดฟันอะมันเหมือนมะม่วงเปรี้ยวอะ มันแบบมะม่วงเปรี้ยวจิ้มกะปิอะเข้าใจปะ นั่นแหละ อืม Let's play Roblox Let's play Animal Crossing เย่วันนี้แต่ skinhead block อืม เอมี่ is my โอเคแล้วแต่ ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วอีกสามนาทีแล้วอืมไปแล้วทุกคน จะไปเล่นเกมหรอเปล่าจะไปเช็ดหน้าน่ะ เพราะว่าแต่งหน้าตั้งแต่เช้าแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีถ่ายอีก เราจะเล่นกันวันไหนพับจีไม่เห็นจะบอกเลยงอนพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้เลิกกองห้าทุ่มเสาร์ได้ไหมล่ะ มีอีกไหม มีอีกไหม พรุ่งนี้เลิกกองห้าทุ่มมาเสาร์เหรอก็เสาร์ไงหลังออกกลับจากอีเวนต์ก็เล่นด้วยกันไง เอาก็เสาร์เล่น ก็กลับจากอีเวนต์ก็มาเล่นด้วยกันไงเสาร์ปะล่ะไปไหนพูดกับใคร พูดกับคนในเมนค่ะ อย่าบอกใคร อย่าไปตัดลงนะ อย่าไปตัดลง อย่าไปตัดลง อย่าให้ใครรู้ว่าเราแอบไปเล่นด้วย โอเคไหม โอเคนะ เอาอย่าให้ใครรู้ว่าเราไปเล่นด้วยเออ คนรู้สามล้านคนก็อยากให้มันกลายเป็นสามล้านหนึ่งเข้าใจไหม ให้มันรู้แค่สามล้านพอ เออจุจุจุคือเนี่ยต้องแบบทักไปหาพี่เนิร์ดเดี๋ยวส่งเพื่อนไป ขอไลน์กลุ่มหน่อย ขอเดี๋ยวส่งเพื่อนไป ขอไลน์กลุ่มหน่อย ส่งมา เดี๋ยวส่งเพื่อนเข้าไปเราไม่ได้คุยอะไรกันเนาะ ไม่ได้คุยอะไรกันอ๋อเหรอคุยกันในเอกเหรอ เคเคไปแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไม่เหนื่อยจะไปนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย Life will end in five minutes อะไร พูดอะไรผิด หรือว่า พับ จี ก็โดนเป็นคำต้องห้ามเหรอ หรือว่าพูดคำว่า L I N E เหรอเมื่อกี้ คือมีทั้งแอปเขียวแอปดำเลยล่ะเมื่อกี้เนี้ย I love TikTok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  I think I gotta go. Me too. Before TikTok ban me นะ Bye bye. Bye bye นะ กินไก่กันด้วยนะ ไม่ได้เพิ่มโปรตีนนะ แต่ว่าจะได้เพิ่มแรง <laughs> เจอกันครับ บาย